สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> หน้าตาก็โหลเหลเลย ไม่สบาย หลายวันเลย นอนซม หมดเรี่ยวหมดแรง พอตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็หิว <laughs> หิวมาก ทุกคนรู้ไหมว่า ฝ่าจะขูดมะละกอได้ แขนไม่มีแรงเลย ตำน้ำพริกก็ต้องใช้สากหินนะคะ ใช้สากไม้ตำไม่ละเอียดไม่มีแรงแขนแล้วค่ะ คือซาไข้แล้วก็ต้องอยากกินเผ็ดๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินได้ป่ะ หน้าตาส้มตำ ก็นึ่งข้าวเหนียวใส่กระจาดนะคะทุกคน มันก็จะแฉะแฉะหน่อย ก็มีไก่อยู่นะคะ ปีกไก่ ก็ทอดปีกไก่หน่อยนึงนะคะทุกคน ต้มไข่นะ ไฟแรงไข่ก็จะแตกหน่อย มาค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปทำคอนเทนต์ที่ไหนนะคะ เพราะว่าฝนตก ฝนตกตลอดเลยค่ะ แล้วก็ไม่สบายด้วยนะคะ เพราะว่าไม่สบาย นอน วันนี้ลุกขึ้นได้ อาหารมื้อแรก ถ้าเราหิว ปกติจะต้มข้าวต้มกินเอา ปากก็ยังกินอะไรไม่ได้ เจ็บคอนะ แต่ไม่ได้ติดโควิดนะ แบบไม่สบาย เป็นไข้หวัด ก็ต้มข้าวต้ม ทอดไข่ก็กินไม่ได้ ใส่เกลือ อันนี้ก็นึกอยากกินนะคะ นึกอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ ส้มตำ ไม่รู้ว่าอันนี้หน้าต่าง นี่ทุกคนเห็นไหมคะส้มตำ แซ่บๆ แซ่บๆ ไม่รู้ว่าใครมา เจ็บคอ มีความรู้สึกว่าหิวนะคะ หิว หิวมาก แต่ลุกขึ้นมาทำไม่ไหว วันนี้ก็พอลุกไหว ไข่ต้ม หมู ยังเจ็บคออยู่เลย หิวอะไรก็ไปหาซื้อไม่ได้ ต้องทำกินเอง นอน นอนซมอยากกิน อยากกินทุกอย่างวันละซา แต่ไม่รู้ทำไงถึงเราจะได้กิน มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ หาซื้อไม่ได้ อยากกินอะไรต้องทำกินเองหมด พริก เจ็บคออยู่เลย ผักสลัด ของฝรั่งอะไรก็ไม่รู้ ป่วยครั้งนี้เป็นนานมากเลย ไม่ได้ออกไปถ่าย ออกไปเดิน ก็เลยต้องไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร ก็เลยมาทำคอนเทนต์อันนี้ลงรอก่อน ลงรอก่อนว่า จะได้มีอะไรลงมั่งเนาะ เพราะพี่ณีก็ยังไม่มีสไตล์ว่าเราจะลงคอนเทนต์อะไร ทีนี้ก็ลงมั่วไปก่อน สวนก็ไม่ได้เข้า เพราะไม่สบาย ดีที่ฝนตก ไม่ต้องไปคอยรดน้ำ เดือนหน้าเจ้าของสวนเขาก็จะไปเมืองไทย ทีนี้เราก็จะต้องไปนอนเฝ้าตรงนั้น กลัวอย่างเดียวกลัวสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วเราไปอยู่คนเดียวอีกตรงนั้น ส้มตำอร่อย อร่อยมาก แต่เรา ลิ้นเรายังจางอยู่ อร่อย ซดน้ำส้มตำ เผ็ดลงคอ ไก่ ปีกไก่ เหนียว เอาละค่ะ พอมีอะไรลง สงสัยไข้ยังไม่หายดี ก็ต้องไปนอนต่อ สวัสดีค่ะทุกคน รอให้อากาศดีแล้วหายไข้ พี่ณีจะพาขึ้นไป รถไฟเล็กขึ้นไปชมภูเขาสวยมากค่ะ ไต่ภูเขาแบบวิวแบบสุดบรรยายเลยนะคะ ไปดูฟาร์มที่เขาเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะกันนะคะ เพราะว่าพี่การเดินทางมันก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ต้องมีพลังด้วย พี่ณีจะพาทุกคนไปชมฟาร์มเลี้ยงแกะนะคะ แพะแกะแบบสวยมากค่ะ สวย ขึ้นรถไฟไต่ไปจะเห็นวิวแบบเหมือนนิยายเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะ